สำหรับคนที่ไวรัสเข้านะครับ แนะนำแอปนี้เลยนะครับ แอปป้องกันไวรัสจำกัดไวรัสฟรีนะครับ ก็จะเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับใน Play Store นะครับ สามารถค้นหากันได้นะครับ ตามชื่อนี้ใน Play Store นะครับผมสำหรับคนที่อยากทำความสะอาดโทรศัพท์ให้โทรศัพท์ไม่แหลกไม่กระตุก ไวรัสไม่เข้านะครับ แนะนำแอปนี้เร่งความเร็ว เร่งความเร็วทำความสะอาดล้าง ล้างอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมสามารถมาค้นหาตามชื่อนี้ใน Play Store กันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่แบบโทรศัพท์แหลกสะดุด แล้วก็แบบอยากแบบทำความสะอาดโทรศัพท์นะครับ